สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเชื่อมนะครับ เป็นรุ่น UMINI MMA 200K นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ วันนี้ผมจะทำการทดสอบ test ลวดเชื่อมไซส์ 4.0 มิลนะครับ เดี๋ยวทดสอบประมาณ 4 เส้นนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเชื่อมทำการทดลองนะครับ <coughs> เริ่มเชื่อมได้เลยครับ นะครับ เครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับ MMA 200K นะครับ เป็นไฟเข้า 1 เฟส 220 โวลต์นะครับ กระแสไฟ 20 ถึง 200 แอมป์นะครับ เป็นแอมป์เต็ม อุปกรณ์ที่มาในเครื่องนะครับ ก็จะมีสายเชื่อม 5 เมตร แล้วก็สายกาว 5 เมตรนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ <coughs> ก็จะมีระบบ Arc Force นะครับ Arc Force หมายความว่า กันลวดเชื่อมไปติดกับชิ้นงานครับ ในกรณีที่เราปรับไว้ตอนนี้คือปรับอยู่ประมาณ 5% นะครับ ถ้าเรารักษาระยะอาร์คระหว่างลวดเชื่อมกับชิ้นงานได้ ไม่ดีลวดเชื่อมไปติดชิ้นงานมากเกินไปนะครับ กระแสไฟมันจะวิ่งสูงขึ้นมาอีก 5% จาก 140 แอมป์ก็จะขึ้นมาอีกประมาณเกือบ 10 แอมป์ครับนะครับ ตัวนี้นะครับมีปุ่ม power นะครับ อันนี้เวลาเปิดเครื่องนะครับ ไฟสีเหลืองจะโชว์นะครับ ตัวนี้คือเป็น OC นะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องใช้งานจนร้อนจนเกินไปนะครับ ไฟสีแดงตัวนี้จะขึ้นนะครับ ระบบของเครื่องจะตัดอัตโนมัตินะครับ แต่พัดลมยังทำงานอยู่ พัดลมทำงานอยู่เพื่อที่จะระบายความร้อน โดยการดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาภายในเครื่องแล้วระบายแล้วมาเป่าออกหน้าเครื่องครับ เพื่อให้ภายในเครื่องเย็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไฟสีแดงตัวนี้โชว์ขึ้นนะครับ พัดลมยังติดห้ามปิดสวิตช์หรือถอดปลั๊กโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ข้างในมีการร้อนเกินไปนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม process นะครับ เลือกได้ระหว่าง MMA กับ Thick Lip Thick Lip <coughs> ก็คือสามารถเชื่อมอาร์กอนได้นะครับ เชื่อมอาร์กอนโดยใช้หัวเชื่อมอาร์กอนที่มีวาล์วนะครับ หรือเรียกว่า WP 26V นะครับ เป็นการต่อหัวเชื่อม กับสายแก๊ส สายแก๊สจะต่อสายแก๊สของสายเชื่อมอาร์กอนเนี่ยจะต่อเข้ากับถังเกอาร์กอนโดยตรงนะครับ ไม่ผ่าน solenoid valve เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ arc หรือ MA จะไม่มี solenoid valve นะครับ เวลาเราปรับแก๊สเราก็จะปรับจากตรงหัววาล์วนะครับ เปิดปิดแก๊ส แต่ถ้าเป็นระบบอาร์กอนโดยตรงจะมีสวิตช์กดเปิดปิด solenoid valve ครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่างเชื่อมของเราตะกี้หมดไปแล้ว1เส้นนะครับ อันนี้กำลังต่อเส้นที่2นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบประมาณ4เส้นนะครับ ดูประสิทธิภาพของเครื่องนะครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดปิดนะครับ จะอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ พัดลมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์ปกติทั่วไปนะครับ จะเป็นการดูดอากาศจาก ภายนอกเข้าไปภายใน เพื่อให้ระบายความร้อนภายในเครื่องนะครับ โอเคครับ เส้นที่2กำลังจะหมดครับ ต่อไปเดี๋ยวต่อเส้นที่3นะครับ รุ่นนี้นะครับ <coughs> UMINI MMA 200K นะครับ โรงงานที่เราผลิตนี่ผลิตให้ เครื่องเชื่อมมีแบรนด์ของยุโรปมากมายหลายยี่ห้อครับ ประสิทธิภาพนี่เต็ม 100% เลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อป ของรุ่น 200 แอมป์ของแบรนด์ UMINI นะครับ ซื้อเครื่องตัวนี้เหมือนซื้อเครื่องยุโรปใช้ในราคาไทยๆครับ <coughs> เดี๋ยวเราทดสอบกันเพียงแค่3เส้นพอนะครับ อันนี้ทดสอบประสิทธิภาพทดสอบ ดู งานเชื่อมนะครับผม ขอบคุณครับ